ใครหมดกำลังใจมาคุยกันค่ะ ช่วงโควิดแบบนี้หลายๆคนก็ได้รับผลกระทบสำหรับคนที่ติดโควิดไปแล้ว ใครหมดกำลังใจมารวมตัวกันตรงนี้นะคะ ตอนที่เยียเนี่ยหมดกำลังใจ รู้สึกท้อการที่พูดคุยกับใครสักคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากจะคุยกับเราอ่ะมันจะช่วยเราได้นะคะ เราเนี่ยจากจิตตกตกลงไปเลยนะ แล้วเราจะแบบเอ้ยพุ่งดีกว่า เราจะพุ่งขึ้นมาแบบนี้ได้ยังไง จิตตกแล้วเราก็พุ่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตกแล้วก็พุ่งขึ้นมาอีก เอ้ย ตกอีกรอบ เอาพุ่งขึ้นมาอีกแบบนี้เนาะ <laughs> สิ่งที่ยาชอบมากๆก็คืออารมณ์มีผลต่ออนาคต อันนี้เรื่องจริงเลย ตัวยาเองเนี่ย คือเมื่อก่อนเป็นคนที่แบบว่าล้มงานอะเป็นคนล้มงานเลย ถ้าสมมติว่ายาอารมณ์ไม่ดีจะบอกว่าไม่ทำแล้ว คือจะเป็นคนแบบนี้เลยไม่ทำแล้ว คือแบบอารมณ์ไม่ดีไม่อยากทำอะแล้วเป็นคนแบบว่าเฮ้ยฉันเลือกได้อย่างเงี้ย แต่จริงๆคือเราควรจะเลือกทำให้อารมณ์เราดีแล้วก็ go on แต่คือแบบฉันเลือกได้กูไม่ทำ แล้วติดนิสัยมาก ติดคือพออารมณ์เสียก็เอะอะก็ไม่ทำ เอะอะก็แบบไม่เอาไม่ทำ เหมือนแบบดารา ดาราดังแล้วก็ไม่ทำเลือกงานอย่างนั้นอะแต่ทีเนี้ยชีวิตมันแบบมันไม่ก้าวหน้า ผลลัพธ์คือชีวิตจะไม่ก้าวหน้า พอชีวิตไม่ก้าวหน้าปุ๊บ เราเลยเฮ้ยเรียนรู้ที่จะจัดการอารมณ์ แล้วทีเนี้ยพอเรารู้การจัดการอารมณ์ตัวเองให้มันก้าวหน้าไปได้ ชีวิตมันก็ขึ้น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 เลยค่ะทุกคน ช่วงโควิดเนาะ ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันหมดกำลังใจ อยากจะแนะนำว่าให้เรามาคุยกันเนาะ มีอะไรก็มาพูดคุยกันตัวยายเองเนี่ย แล้วมันเป็นการบำบัดด้วยนะ มันเป็นการระบาย <laughs> มันเป็นการระบาย เหมือนตัวยายเองเวลาที่มีเรื่องที่แบบว่าทุกข์ใจ เรื่องแบบเฮ้ยมันคุกุ่น มันอารมณ์มันเริ่มแบบมันไม่มีความสุขอะ่ะ ก็จะโทรหาเพื่อนรัก พอโทรหาเพื่อนรักเราบางทีเราก็ไม่ได้เล่าเรื่องที่เราเครียดหรือว่าเรื่องกังวลอย่างเงี้ย แค่ได้หัวเราะกับเพื่อนอะ เอ้าปรากฏว่าเรื่องมันเบาบางลง แล้วอยู่ดีๆ เฮ้ยเราก็รู้วิธีจัดการด้วยตัวเราเอง มันก็จะมีสองแบบคือหนึ่งเราไปคุยเรื่องอื่นกับเพื่อนไปหัวเราะไปนู่นไปนี่ กับสองเราบอกว่าเฮ้ยไม่สบายใจขอเล่าอะไรให้ฟังได้ไหมอย่างเงี้ย เพื่อนก็บอกเออเล่ามาเลย แต่ข้อแม้มีอยู่ว่าเวลาที่เขาฟังเราไปอ่ะเขาก็จะต้องเป็นคนที่ไม่ได้คิดไปกับเราอ่ะคือเขาก็มีหน้าที่ให้เราเล่าแค่นั้นเอง คือเยียโชคดีมากที่มีเพื่อนแบบนี้ แล้วก็คบกันมาตั้งแต่อนุบาลสาม เราอ่ะเป็นอย่างนี้กันตั้งแต่เด็ก ไม่ได้เอาอารมณ์เขามา แต่ว่าเราอยู่เคียงข้างเขาในวันที่เขารู้สึก เฮ้ยเขาอยากจะพูดคุยกับใครสักคนแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้เยียเออติดนิสัยนี้มา เพราะว่าทำแบบเนี้ยตั้งแต่เด็กแล้วเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนก็เวลาที่เราแบบอยากจะหาทางออกอะถ้าเราได้มาอยู่กับคนที่เขารู้วิธีจัดการชีวิตมันจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะทุกคนนะ ตอนที่โควิดรอบแรกใช่ไหมโควิดรอบแรกตัวยายเองเนี่ยคือกังวลมากโควิดรอบแรกตัวยายเองนะนะกังวลมากๆคิดอยู่แต่ในหัวแบบกูติดยังวะคนนี้เป็นหรือเปล่าวะขนาดแบบแก๊ปมาส่งของอย่างเงี้ยเยยังแบบว่ากลัวไปหมดเลยอะเพราะเราไม่รู้เลยว่าใครมันจะติดบ้างใช่ไหมมันก็เกิดกลัวความเครียดอย่างเงี้ยทีนี้เนี่ยพอโควิดมารอบสองตัวยายเองก็ เฮ้ย เราเริ่มมองเห็นแล้วว่า เวลาที่มันมีวิกฤตอ่ะ มันจะแยกคนออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มคนที่ตื่นตระหนกเป็น panic กับกลุ่มคนที่มองเห็นโอกาสว่าจะช่วยคนที่ตื่นตระหนกยังไง ปรากฏว่าโควิดมาช่วงที่สองเนี่ยย้ายฝั่งจากคน panic มาอยู่คนที่จะช่วยกลุ่ม panic ก็เลยได้รับผลตอบแทนเป็นเงินเจ็ดหลักกลับมาช่วงโควิดช่วงที่สองทีเนี้ยพอรอบนี้แหละโควิดรอบที่สามเนี่ยแหละทุกคนต้องสร้างคนให้มาช่วยคนที่ตื่นตระหนกหนึ่งก็คือช่วยตัวเองก่อนช่วยตัวเองก่อนเราจะช่วยตัวเองได้ยังไงจัดการกับอารมณ์ตัวเองในช่วงโควิดได้ยังไงดูแลตัวเองได้ยังไงสองเราจะได้รู้ว่าเราจะช่วยคนที่เขาอ่ะจิตตกพลังงานตกในช่วงโควิดได้ยังไงสามเราจะได้ฝึกการมองเห็นโอกาสในวิกฤตเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เยียมาแชร์มาแบ่งปันกันนะคะทุกคน